สวัสดีครับเมนูแนะนำบายกิติครับเดินทางมาถึงกิโลเมตรที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจอร้านนี้เลยครับก๋วยเตี๋ยวสิบบาทก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาเขาบอกมีไก่ย่างส้มตำด้วยแต่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยสิบบาท นี่คือบรรยากาศภายในร้านนะ โอ้ร้านใหญ่เลยขับรถมาถึงกิโลเมตรที่หนึ่งหนึ่งตรงนี้อำเภออินทบุรี เดี๋ยวเราไปดูด้านในบรรยากาศภายในร้าน นี่บรรยากาศภายในร้าน โอ้โหนี่มี แลนด์มาร์คให้นั่งด้วยนะแต่ว่าตอนนี้คนมันน้อยอยู่ช่วงโควิดเดี๋ยวเราไปภายในร้านดีกว่า ร้านนี้สวัสดีครับสวัสดีครับคุยกับร้านอะไรเนี่ย
อันนี้ร้านตองหนึ่งครับก๋วยเตี๋ยวสิบบาทครับ
ร้านตองหนึ่ง อยู่อยู่ตรงไหนตองหนึ่งเนี่ย
จังหวัดสิงห์บุรีอำเภออินบุรี
สิงห์บุรี
ใช่ครับอำเภออินครับ
อินบุรี
สุดเขตสิงห์บุรีนะครับอันนี้
นี่ลูกค้ากินอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ อันนี้เป็นถ้วยสิบบาทครับ
ถ้วยละสิบบาทโอ้โหท่านผู้ชมนี่น้องก็นะมองไม่ชัดมองไม่ชัดดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยร้านนะฮะร้านสิบบาทก๋วยเตี๋ยวอะไรมาเนี้ยขึ้นชื่อเลย
ใช่ อันอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ใช่ครับ
มีก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้าง
มีก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟครับ
สิบบาทหมด
สิบบาทจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือกับน้ำใสครับ
นี่นี่ถ้วยกระดาษนี้เท่าไหร่ถ้วยกระดาษนี้เท่าไหร่
อันนี้สี่สิบบาทครับ
ฮะ
สี่สิบครับจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นครับ
สี่สิบถ้วยกระดาษเมื่อกี้สิบบาท
ใช่ครับ
สิงห์บุรีอยู่ในอินทบุรีกิโลเมตรที่เท่าไหร่
ใช่ครับ กิโลเมตรที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับ
อ้าวทีนี้บาทนะฮะขายมากี่ปีแล้วเนี่ย
หกปีแล้วจ้า
หกปีแล้ว หกปี
มาคน
ถ้าถ้าเกิดว่าไม่มีโควิดเนี่ยคนจะเยอะไหม
โอ้โห
เยอะค่ะ ถ้าแบบมัน
ลูกจ้างสี่คนต้องหยุดหมด
ใช่
ลูกลูกจ้างมีทั้งหมดกี่คน
สี่ห้าคนต้องหยุดหมด
ตอนนี้ลูกจ้างหยุดหมดแล้ว
จ้า
เกิดจากเนี่ยโควิด
ใช่แล้วค่ะ
นี่ลูกหลานทำกันเองแหละลูกหลานปิดเทอม
อันนี้หนูปิดเทอมแล้วหนูก็มาช่วย
ตอนนี้หนูปิดเทอมอยู่มาช่วยพ่อแม่
จ้ะ
ตอนนี้ยังเรียนอยู่
ค่ะเรียนอยู่มหาลัย
โอเคครับ นี่ฮะเขาใส่เส้นใส่ผักลงไปก่อนลวกผักเสร็จแล้วก็ลวกเส้นตอนนี้ใส่ลูกชิ้น นะก็สิบบาทนะท่านผู้ชมนะเป็นโลโก้ของแบรนด์ของเขาตองหนึ่ง ก็พอประมาณ ผมไม่ตัดอีกทีนึง
มันจะมีหลายหลายรายการก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
อร่อยอร่อย น้ำมันกลมกล่อมเลยนะ น้ำซุปอ่ะ อร่อยอร่อย สิบบาท ถ้าใครไม่อิ่มก็สั่งเพิ่ม ร้านตรงมาแล้วมาแล้ว นี่อันนี้สามสิบ
ใช่ค่ะ
อันนี้เอาสามสิบโอ้โหนี่ปลาสี่ถ้วยแล้วมีอะไรฝากมั่งอ่ะ มีอะไรฝากมั่งลูกค้าอยากจะมามาไงแนะนำอีกหน่อย
อ๋อ ถ้าเกิดว่ามาก็ติดถนนสายเอเชียนะคะ
ครับ
กมที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งค่ะ
อืม
ของอินบุรีค่ะ สุดเขตสิงห์บุรีเลยค่ะ
อื
ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือกมสิบบาทด้วยนะคะ
ม สองหนึ่ง
ตองหนึ่งค่ะ
ก็มีส้มตรงส้มตำลาบน้ำตกมีหมดเลยนอกจากก๋วยเตี๋ยวจามชานละสิบบาท
มีค่ะแล้วก็ ใช่ค่ะ มีหลายเมนูค่ะ
ปก หลายเมนูครับโอ้โหร้านใหญ่นี่คือบริเวณที่ร้านที่เรา
ผัดไทยก็มี
นั่งตัวนี้โอเคครับ
ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ครับวันนี้ก็อีกวันนึงครับที่กิติผ่านนะฮะวันนี้นี่มาสามถ้วยแล้วโอ้โหนี่ซัดไปหนึ่งแล้วนะฮะนี่นี่ฮะโอเคครับดูคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับเป็นเมนูแนะนำบายกิติอย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะวันนี้ไม่ค่อยสบายปาก เจ็บฟันอยู่นิดนึงเรียบร้อยอีกไม่กี่วันปลอเลยวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมสั่นกระดิ่งนะครับสวัสดีครับ กดติดตามลืมไปนะ